วันนี้ผมมาโจนสลัดนะครับ ซึ่งรอบนี้ไม่ได้มากินสลัด แต่มากินสมูทตี้ที่ทั้งอร่อยและโปรตีนสูง ผมขอแนะนำเมนูนี้เลยครับ Protein Smoothie เริ่มกันที่เมนู Berry Strong รวมพลังผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เสริมด้วยแก้วมังกรแดง สับปะรด กล้วย และอินทผลัม เพิ่มความหอมด้วยน้ำมะพร้าวและครีมมะพร้าว เปรี้ยวหวานลงตัว โปรตีน สิบสาม กรัมเต็มๆ แบบวีแกน เมนูต่อมา Mango Muscle พลังสีส้มแบบจัดเต็มทั้งมะม่วงส้มและสับปะรด พร้อมกับโยเกิร์ตและอินทผลัม Almond Milk เติมกลิ่นอายแบบ tropical ด้วยมะพร้าวและครีมมะพร้าว ได้โปรตีน สิบห้ากรัม นุ่มนวลเหมือนกินของหวานสุขภาพ ปิดท้ายด้วย Mighty Blue นะครับ ส่วนผสมแน่นมาก อะโวคาโด กล้วย สับปะรด อินทผลัม ถั่วลิสง น้ำมะพร้าว และครีมมะพร้าว ตบท้ายด้วยผง Blue Spirulina ได้โปรตีนเต็มๆ สิบหก กรัม แถมยังวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ที่สำคัญนะครับ ทุกสมูทตี้ของโจนสลัดใส่ plant protein ของโจนสลัดด้วย วันนี้ถ้าใครอยากได้กลับบ้านนะครับ มาซื้อที่ร้านได้เลย และย้ำอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดนี่ไม่มีน้ำเชื่อม ความหวานมาจากผักผลไม้ธรรมชาติ ดีต่อสุขภาพ แถมสามารถดู Nutrition Fact ได้ในเว็บไซต์ของโจนสลัดด้วยนะ สมูทตี้สุขภาพต้องโจนสลัด อร่อยกินง่ายที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลย ไปลองกันเยอะๆนะ